ลำดับการหลุดพ้นเมื่อเห็นไตรลักษณ์พิขุทั้งหลายรูปเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นนั่นไม่ใช่ของเราเนตังมะมะนั่นไม่ใช่เป็นเราเนโสหมัสมินั่นไม่ใช่ตัวตนของเราณนะเมโสอัตตา เธอทั้งหลายพึงเห็นข้อนั้นด้วยปัญญาโดยชอบตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ด้วยประการดังนี้พิขุทั้งหลายเวทนาเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นนั่นไม่ใช่ของเราเนตังมะมะนั่นไม่ใช่เป็นเราเนสหมัสมิ นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราณเมโสอัตตาเธอทั้งหลายพึงเห็นข้อนั้นด้วยปัญญาโดยชอบตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ด้วยประการดังนี้ที่ขูทั้งหลายสัญญาเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นนั่นไม่ใช่ของเรา เนตังมะมะนั่นไม่ใช่เป็นเราเนโสหมัสมินั่นไม่ใช่ตัวตนของเราณนะเมโสอัตตาเธอทั้งหลายพึงเห็นข้อนั้นด้วยปัญญาโดยชอบตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ด้วยประการดังนี้ภิขุทั้งหลายสังขารเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นนั่นไม่ใช่ของเราเนตังมะมะนั่นไม่ใช่เป็นเราเนสหมัสมินั่นไม่ใช่ตัวตนของเราณนะเมโสอัตตาเธอทั้งหลายพึงเห็นข้อนั้นด้วยปัญญาโดยชอบตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ด้วยประการดังนี้ภิกขุทั้งหลายวิญญาณเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นนั่นไม่ใช่ของเราเนตังมะมะนั่นไม่ใช่เป็นเราเนโสหมัสมินั่นไม่ใช่ตัวตนของเราณนะเมโสอัตตาเธอทั้งหลายพึงเห็นข้อนั้นด้วยปัญญาโดยชอบตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ด้วยประการดังนี้ ที่ขุทั้งหลายเมื่อบุคคลเห็นข้อนัน้นด้วยปัญญาโดยชอบตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ปุพพันตานุทิฏฐิทั้งหลายย่อมไม่มีเมื่อปุพพันตานุทิฏฐิไม่มีอปปรันตานุทิฏฐิทั้งหลายย่อมไม่มีเมื่ออปปรันตานุทิฏฐิไม่มีความยึดมั่นรูปคล้ำอย่างแรงกล้าย่อมไม่มีเมื่อความยึดมั่นรูปคลำอย่างแรงกล้าไม่มี จิตย่อมจางคลายกำหนัดในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณย่อมหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่มีความยึดมั่นถือมั่นเพราะจิตหลุดพ้นแล้วจิตจึงดำรงอยู่เพราะเป็นจิตที่ดำรงอยู่จิตจึงยินดีร่าเริงด้วยดีเพราะเป็นจิตที่ยินดีร่าเริงด้วยดีจิตจึงไม่หวาดสะดุง้ง เมื่อไม่หวาดสะดุง้งย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียวเธอนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วโรมจัรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้